เด็กเสิร์ฟมองสวยกันนักเหรอหล่อน
นั่น
นางขี้เล
ใครขี้เล
นางเด็กเสิร์ฟนั่นแหละ
เด็กเสิร์ฟคนนั้นขี้เล แล้วใครสวย
เขา
ให้กูเลือกเด็กเสิร์ฟน่ะ
อย่าว่ามึงเลยกูก็เลือก
ชุดสวยว่ะเธอเนี่ย
แม่งชุดนี้กว่ากูได้มากูต้องไปนอนกับนักร้องตั้ง3 คืน
โอ้ยนอนแล้วนักร้องให้มา
มันหลับแล้วกูขโมย
เฮ้ย
อีซินมึงเป็นผู้หญิงนะ
เดี๋ยวตืบแม่งเลยมึงมาเตะกูไหมเนี่ย อาหารแพงไหมยังไม่ดังอีก
มันเพิ่งเสียมึงเป็นผู้หญิง
มึงมาเตะกูเรื่องอะไร
เขาให้มาร้องเพลงไม่ได้มาบิดมอไซค์
ก็แม่งขึ้นเพลงอากีล่าทำไมล่ะ
ถิงเดี๋ยวตบ
ตบกูดูดแม่งดูดทั้งวงเลยมึงมา แต่อิจฉาแม่งเห็นกูสวยก็เมียมึงแล้วอิจฉา
มึงจะอะไรมาดีกับเมียกู
โอ้โหเมียมึงไปต่อกูนิดเดียวเท่าไหร่ไอ้มิน
ตรงไหน
เมียมึงมีมดลูกแต่กูมี ไอ้สัตว์เก่งๆเอาเมียมึงมาเยี่ยวใส่ขวดแข่งกับกูไหม
โอ้ยอย่างมึงก็ต้องโดนช้างลากไปข่มขืนสักที
เคยโดนลากไปแล้วแต่ดิ้นหลุด
อีนี่ไม่เคยกลัวอี
ช้างมันเมากาว
ช้างแล้วมึง
ช้างเมื่อก่อนกูเดี๋ยวนี้ช้าง
เถียงอีนี่
อีควาย
ควายพ่อมึงใส่เลดเพชรเหรอ แม่งคนยังใส่สายล่มเลยไอสัตว์
ร้อง
เป็นเด็กใหม่แม่งมาด่าคนเก่ากูเป็นรองหัวหน้านะเว้ย
รองหัวหน้ามันมีอำนาจหัวหน้ากูยังเตะสักความมาแล้วเลย
อ๋อเหรอ
ร้อง จะตบแม่งสักทีดิมั้งเนี่ย
เด็กเสิร์ฟมองสวยกันนักเหรอหล่อน
นั่น
นางขี้เล
ใครขี้เล
นางเด็กเสิร์ฟนั่นแหละ
เด็กเสิร์ฟคนนั้นขี้เล แล้วใครสวย
เขา
มึงสวยแต่เขาขี้เลให้กูเลือกเด็กเสิร์ฟน่ะ
อย่าว่ามึงเลยกูก็เลือก
มึงไปว่าเขาทำไมอ่ะ
นั่น
ว้าว princess
นี่คนนั้นไม่ใช่กระดาษ
เฮ้ยนี่มองตัวเองกูบางครั้งอยากเอาตัวเหมือนกันนะ
ยุ่งได้เหรอ
แต่ชุดสวยว่ะเธอเนี่ย
แม่งชุดนี้กว่ากูได้มากูต้องไปนอนกับนักร้องตั้ง3 คืน
โอ้ยนอนแล้วนักร้องให้มา
มันหลับแล้วกูขโมย
ไม่เลิกนิสัยของเตย
ถึงเขาดูดแต่เต็มใจ ให้ดูด เสียวที่สุดถึงใจ
เพลงใครวะ
ลิ้นของเขา ยาวถึงลิ้นไก่
นั่น
เขาหลอกใส่ ผ่าเสียว
เพลงอะไรวะ
ของสูงค่าแต่เวลาเขาปั่น เหลือไอ้นั่นนิดเดียว
อะไรวะ
เสียวสักพัก
จ้า
ชักมาก็เหี่ยว
เอาแล้วไง
เสียวไปถึงเสียวหัวใจ
เพลงใครวะ
ตัวเป็นเอ็นหัวเหม็นขี้ไก่ มีคนที่ไหลมีไข่ที่คอมีข้อที่ปลายติ้วดิ่ว
นี่
เอาให้ตาย
มีหน้ามาติ้วติวอีก
ทำไมอ่ะ
เพลงมึงลามก
ลามกได้ไงอัดวิดีโอแขกเขิกที่นี่เด็กเล็กเยอะแยะลามกกูไม่ร้องหรอก
ไม่ลามกจริงหรือเปล่า
จริง
ไม่ต้องลากเสียงหรือแทงได้ไหม
แทงกูไม่เข้าหรอก
ทำไม
กูมีกีตาร์ ไอ้สัตว์10 ล้อยังเอากูไม่อยู่แล้วมึงเป็นใคร
ไม่ลามกจริงอะ
จริง
ออกมาแปลให้กูฟัง
ตัวเองจะฟังใช่ไหม ของสูงค่าเวลาเขาปั่นเหลือไอ้นั่นนิดเดียว
อะไร
ไม้ปั่นหู
ใช่
เสียวสักพักชักมาก็เหี่ยวไม้ปั่นหูตอนยังไม่ปั่นมันก็บานพอปั่นเสร็จแล้วชักออกมามันก็เหี่ยวไม้ปั่นหูบ้านพ่อมึงปั่นเสร็จแล้วยังบานอยู่เหรอ
ต้องอื่นไม่ได้สงสัยตรงนี้
ตรงไหน
ตัวเป็นเอ็นหัวเหม็นขี้ไก่มีขนที่ไหล่มีไข่ที่คอมีข้อที่ปลาย
ติ้วดิว
ไม่ต้องติ้วติว
ไม่ต้องติ้วติวเหรอตัวเป็นเอ็นหัวเหม็นขี้ไก่ตัวเองไม่รู้จักหรือไง
อะไร
รู้นะคิดว่าทะเรื่อง
อะไรอ่ะ
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์ Right Comedy สุดยอดในโลกเพีย